วันนี้กลับมาอยู่กันในเกมไอเดนกับชาเขียวนะครับ จริงๆหลายๆคนก็บอกว่าเหมือนเทรซี่มากกว่านะครับ แต่ผมหมายถึงชุดชาเขียวที่เป็นชุดนักบินนะฮะ คือเป็นนักบินเหมือนกันพอดี ชุดนี้เลยนะครับ เหมือนกันเด๊ะเลย แต่ว่าเทรซี่นี่คือมีแว่นใช่ไหมคล้ายกัน อาจจะอย่างนั้นนะฮะ อ่ะช่างมันเรื่องนั้นไม่สำคัญนะครับ เรื่องนี้นะฮะ คือในเกมนี้เนี่ยมันจะมีวิธีหาเงินอีกแบบหนึ่งที่ผม เอ้ย เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้น่าจะหายาก คือหายากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เจอนะครับ ส่วนใหญ่เจอตั๊กแตน เฮ้ย หน้าเป็นคนด้วย แมนเฟส นี่ไงหน้าเป็นคนครับ อะไร จูเลียน ให้ท่า reaction ใช่ไหม เวลาที่เพื่อนบ้านวิ่งมานะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้ท่า reaction มากกว่า เป็นท่าแบบสยะยิ้มนะฮะ ถ้าแบบยิ้มแบบเจ้าเล่ห์หน่อย <laughs> ชอบ คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยจะพามาดูการหาเงินอีกวิธีหนึ่งที่เป็นการเก็งกำไรหัวผักกาดนะครับ คนไทยจะเรียกกันว่าเป็นการซื้อหุ้นนะครับ คือทุกวันอาทิตย์จะมีคนมาขายหัวผักกาดที่เกาะเราในช่วงเช้านะครับ ซึ่งราคาของแต่ละอาทิตย์ก็จะไม่เหมือนกัน เมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปขายที่ Nook Shop ได้นะฮะ และราคาที่รับซื้อของ Nook Shop เนี่ยแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราซื้อไปราคาถูกไปขายราคาแพง ก็จะเป็นการเก็งกำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วเนี่ยเราเก็บเอาไว้เกิน1อาทิตย์มันจะเน่านะครับ มันจะเสียราคาไปเลย เดินอยู่ข้างบนนะฮะ ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย เจ้าหัวผักกาด เดซี่เมย์นะครับ ราคาเท่าไหร่ 94 เบลต่อ1หัว เรามีอยู่ ผมไปถอนเงินก่อน 94 เบลนะฮะ เราก็ต้องมาลุ้นว่าที่ร้านรับซื้อเนี่ย ซื้อในราคาเท่าไหร่ คือมันก็แล้วแต่ดวงนะ แล้วแต่วันด้วย แล้วเก็บเกินอาทิตย์ก็ไม่ได้นะฮะ เพราะไม่งั้นมันจะเน่า วันอาทิตย์ร้านไม่รับซื้อนะครับ ต้องไปวันอื่น คือจริงๆก็เข้าใจได้นะ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดมันเป็นกำไรอยู่แล้วเนี่ย เราไปซื้อมาแล้วก็มาขายได้กำไร แล้วก็กำไรไปซื้อต่อ เอามาขายใหม่ก็ได้กำไรอีก มันก็จะเป็นลูปแบบไม่มีวันหมดนะฮะ ทำเงินได้ในวันเดียวเลย อ่ะ ผมไปถอนเงินก่อน ถอนมา100,000รวมกับที่มีอยู่ก็เป็น120,000นะครับ ลงทุน120,000ซื้อได้กี่อันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูก่อน แล้วก็มาดูราคาแต่ละวันนะฮะว่าวันไหนที่ราคาขึ้นสูงค่อยขายนะครับ แต่ก็อย่าให้เกิน1อาทิตย์ ได้มาทั้งหมด 1,200 หัวนะครับ ต้องมาดูราคาวันถัดไปว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ เช็คราคาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาขาย 53 <laughs> ซื้อมา 94 ขาดทุนแบบ ยังไม่ขายนะครับ ผมไปกดเงินมาเพิ่มเพื่อซื้ออันนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะวนมาอีกเมื่อไหร่นะ แต่ละวันมันสุ่มไปเรื่อยๆ วันไหนมีของถูกใจก็ซื้อนะครับ โอ้โห ทำไมยิ่งนับวันมันยิ่งถูกลงอะเนี่ย เฮ้ย คนนี้คือใครเนี่ย เป็นเม่นอีกแล้ว ผมไม่เคยเห็น เลเบลนะฮะ เป็นผู้นำแฟชั่น มาทำอะไรที่นี่ เป็นดีไซเนอร์นะครับ มาฝึกอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค ผมพอเข้าใจแล้ว คือเขาให้เราแต่งตัวเป็นแบบแนวนิยายนะครับ ให้มันเข้ากับของที่เขาให้มาเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะ เป็นเสื้อเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอมม่าใช่ไหม มีชาเขียวแล้วก็ต้องมีเอมม่า เอ้ย เข้าพอดี แต่ปัญหาคือเจ๊ไม่ดูหน่อยเหรอว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย เลือกชุดมาแบบ โอ้โห แล้วชุดผู้หญิงเราก็ไม่ค่อยมี เดี๋ยวนะ ครั้งที่แล้วเราให้เขามาเปิดร้านแล้วใช่ไหม สองพี่น้อง มันไม่มีอะไรที่แบบเข้ากับชุดนี้เลยนะ แต่งยังไงให้เหมือนแบบเอมม่าดีอะ เอมม่าใส่แว่นเหรอ รองเท้าก็ไม่เข้าเลย หมวกนี้น่าจะได้นะครับ น่าจะเข้าอยู่ ใกล้เคียงที่สุดแล้ว มันเป็นหมวกแบบ custom design นะครับ เราแบบต้อง save มา ไม่ใช่ซื้อ เรียบร้อยได้หมวกแล้ว พอจะเหมือนไหม เหมือนเอมม่าไหม <laughs> เดี๋ยวนะ รองเท้ากับแว่นด้วยแล้วกัน เผื่อจะเพิ่มคะแนนได้ คือของมันมีแค่นี้วันนี้ มีให้เลือกไม่เยอะ ชุดเราก็ไม่ค่อยมี แล้วกางเกงก็ไม่ได้ด้วยนะ มันต้อง โอ้โห มีแค่กระโปรงอะ ต้องทำใจใส่หน่อยแล้วกัน <laughs> กางเกงมันไม่เข้า โอ้โห อ่ะ เอมม่า ชาวสวนเลยเนี่ย ไม่ต้องมาขอบคุณเลย ของก็ไม่ค่อยมีให้เลือก แต่ละอย่างคือไม่ได้ดูเลยว่าคนเล่นเป็นผู้ชาย มีแต่ชุดผู้หญิง โอ้โห อ๋อ ผมไม่สามารถใช้ custom design ได้ครับ เขาไม่ให้คะแนน งั้นก็ต้องใส่หมวกอันเนี้ย หมวกนักสำรวจ ประมาณนี้ได้ไหม ให้กี่คะแนน ชุดนี้แหละ ไม่เปลี่ยนละ <laughs> เลือกของมาให้ก็ไม่ได้ดูคนเลย อ้าว ได้เหรอ Very unique ด้วยนะ โอ้โห ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะฮะจากเรา ขอบคุณมาก ให้อะไรมา ตัวร้านเสื้อเหรอ อ๋อ เอาไปซื้อของได้มูลค่า 3,000 บาท โอ้โห เอาไปขายไม่ได้นะครับ ขายที่ช็อปไม่ได้ ซื้อชุดหมดไปเท่าไหร่เนี่ย ได้แค่ 3,000 ไม่คุ้มเลย บ้าจริง วันนี้ 114 เบลนะฮะ จริงๆก็ถือว่ายังไม่สูงนะ แต่ว่ามันกำไร 20 บาทนะครับ ผมขายเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปขนมาก่อน คือมันมีสูงกว่านี้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่รีบขายเนี่ยเดี๋ยวมันเน่าซะก่อน หมดแล้วนะฮะ รวมแล้วได้เท่าไหร่ 140,000นะครับ 148,000 ลงทุนไปประมาณเกือบ 120,000 ได้มากำไรมา 20,000 กว่านะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ นี่คือหัวผักกาดที่เก็บไว้เกิน 1 อาทิตย์นะฮะ มันจะเน่า นี่คือกองนี้จริงๆ 100 อันนะ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่นับแยกให้แล้วนะครับ เป็นแค่ก้อนเดียวไปเลย เดี๋ยวดูวันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยวันนี้สูงกว่านะครับ 151 แต่ว่าเราไม่มีแล้ว มาดูว่าอันเน่าเนี่ยขายได้กี่บาทนะฮะ มันรวมด้วยนะครับ ไม่แยกเป็น 100 อันแบบตอนแรก 100เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อมาแล้วอย่าปล่อยให้เน่านะฮะ ซื้อไปเป็นแสนนี่ถ้าเกิดปล่อยให้เน่า เหลือไม่กี่บาทนี่ขาดทุนยับเลยนะ มีหุ่นยนต์มาเที่ยวครับวันนี้เบอร์ 04 เจ้าหุ่นยนต์เป็ด เอ้ยจะนอนทำไม แต่คือถ้าเกิดเราชวนเขามาอยู่เนี่ย หมายความว่าเราต้องไล่คนใดคนหนึ่งออกไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำไปแล้วทีหนึ่งนะ คือเหมือนคนที่มาอยู่ใหม่เนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาเองเลยว่าได้ยินมาว่าคนนั้นกำลังจะออกลองไปคุยดูสิอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันสุ่มขึ้นมานะครับ เราเลือกไม่ได้ วันนี้เป็นเรื่องของการทำธุรกิจล้วนๆเลยนะฮะ ไม่ได้ตกแต่งเกาะเลย มันมีหลายอย่างมากเลยนะฮะ เกมนี้ตกปลายังไม่ได้ตกเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บปลาหายากเลย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ